สวัสดีครับชาวชัยชาวยูทูบทุกท่านกันด้วยครับอยู่ต้องคิวแสนดีครับวันนี้จะมาลองดอกรถยนต์ครับ สิบห้านิ้วครับ ใช้ได้ดอกเดียวครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เตียงแหลมก็มีครับเตียงแหลม เปิด power ครับ อืม power เปิดแล้วครับ สัญญาณมาแล้วครับสัญญาณมาแล้ว จะเปิดเพลงให้ท่านผู้ชมดูครับ ต่อเปิดตัวตับก่อนครับตัวตับดับไปแล้วครับ มาแล้วครับมิดโลครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ กล้องไม่โฟกัสเลยครับกล้อง แป๊บหนึ่งครับ จะลองติดนิ้วครับติดห้านิ้วลองให้ดูครับ ตัวนาเข้าครับ
Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire.
เสียงแหลมออกดีครับ
It's buried in my soul, the California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I want you back, it works. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets in the right. We don't know how to learn, but damn, we try.
เสียงตึ๊บตึ๊บดีครับ ครับ ต่อสายลอยครับ ด้านหลังครับด้านหลัง
You're where I wanna go.
ลมออกดีครับลมลมออกดีครับ
Words every time we say goodbye,
เสียงแหลมออกข้างเดียวครับเสียงแหลมออกข้างเดียว
when the sun
เสียงแหลมออกข้างเดียวครับ
and the band won't play, I'll always remember us this way. So I want you.
เสียงเบสก็เสียงเบสดีครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ใส่ได้ครับใส่ได้ เพลง mid low ครับ mid low อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้ นอนสบายเลยครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคิวแสนดีเลยครับ
จานไฮโลเว้ย
ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ